ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับนก Wichulada's Garden อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เป็นเช้าวันพุธ อันนี้มาเดินอีกรอบนึงนะคะ อันนี้นกอยู่โซน ต้นไม้เขาเรียกว่าอะไรอะไม้ประดับไม้ดอกนะคะ ถามว่าต้นร้านแคคตัสยังมีอยู่ไหม ก็ยังมีอยู่นะคะ เดี๋ยวนกพาไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อันนี้เป็นโซนไม้ประดับนะคะ นี่ กล้วยไม้ดิน อันนี้ก็ชอบเหมือนกันค่ะ ที่บ้านก็มี มีเยอะแยะค่ะ มีเหมือนเมื่อวานเลยนะคะ แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าอาจจะน้อยลง บัวดินค่ะ สีสวยๆก็มีนะคะ อันนี้เยบิล่า อันนี้บัวดิน โอ้สีสวยๆก็มีนะคะ บัวดินลิลลี่ก็มีนะคะ ดอกใหญ่ๆนี่ตรงนี้เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆนะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ คนซื้อก็ยังมี คนขายก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือ ช่วงประมาณ 10 โมงของวันพุธแล้วนะคะ 10 โมงของวันพุธละ เดี๋ยวเราตามไปดูเลยค่ะว่าแคคตัสร้านเมื่อคืนที่เรามาดูนะคะ ของคืนวันอังคาร เขายังตั้งร้านอยู่ไหม เพราะว่านกถามเขาแล้วเขาบอกว่ายังตั้งร้านอยู่นะคะ อ๋อ
มันเป็นอย่างนี้แหละ
แคคตัสร้านเดิมๆก็ยังมีอยู่นะคะ ก็มีการเอาของมาเติมกันบ้าง กำลังเรียงของกัน กล้องอาจจะเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้รถก็ยังเยอะเหมือนเดิมเนาะ ตลาดนี้ ตลาดจตุจักรนี้เดินต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่า มีรถเยอะ ไปดูกัน ยังมีนะคะ ร้านเมื่อคืนยังมีอยู่เนาะ ร้าน10 บาทก็ยังมีอยู่นะคะ มีมะพร้าวทะเลทรายด่างด้วย เขาขาย50 บาท อันนี้ด่างนะคะ ขาย50 บาท ยังอยู่กันทุกร้านนะคะ กำลังตั้งร้านกัน เริ่มตั้งร้านกัน บางร้าน เยอะแยะมากมายกระถางนะคะ ก็มีร้านขายกระถางก็มีนะคะ จริงๆมาที่นี่ได้ทุกอย่างเลย แต่ว่าเท่าที่นก เดินดูเมื่อคืนนะคะ ประสบการณ์เลย คือแต่ละร้านเนี่ย แคคตัสราคาจะต่างกัน บางร้าน คือเหมือนกับว่าแล้วแต่คนขายเขาจะตั้งราคาเลยค่ะ ถ้าเรามาเดินเนี่ย เราต้องมาเดินให้แบบ ให้รอบหนึ่งก่อน
เม็ดพริกไทยเยอะไง
ดูราคาก่อนนะคะ
กินไม่ได้บอกเผ็ด
รถเยอะเดี๋ยวหลบรถก่อน ต้องสำรวจราคาก่อนนะคะ วนรอบหนึ่งก่อน สำรวจราคาแล้วเราค่อยมาเลือกซื้อกัน อุ๊ย ชนชาวต่างชาติ นี่ร้านเมื่อคืนที่นกได้หัวสีไปก็ยังอยู่นะคะ ยังอยู่ยังอยู่ สวยงาม จะบอกว่าตอนกลางวันร้อนมาก 10 โมงนี่แดดร้อนมากเลย อยู่กันตั้งแต่ตอนกลางคืนบางร้าน ต้นไม้เยอะมากเลยค่ะ จริงๆไม่ใช่เฉพาะคนรักแคคตัสก็มาได้นะคะ หม้อข้าวหม้อแกงลิงนี่ อันนี้ร้านหม้อข้าวหม้อแกงลิง ดูกัน มีตั้งแต่หลัก50 บาทหลักร้อยนะคะ จนถึง ใหญ่เลย ไม้ชื้นนะคะอันนี้ ไม้ชื้น ไม้ชื้น แคคตัส ร้านขายปุ๋ยขายดินนะคะ ไม้หัวก็มีนะคะ จะมีพวกดอกอะไรอะว่านสี่ทิศ มหาลาภ ลาเงิน แสงพระอาทิตย์แต่ก็ไม่รู้ว่าเอาไปปลูกแล้วจะงอกมามีดอกให้ดูหรือเปล่านะคะ
ถามได้จ้าหาอะไรคะ
เยอะแยะมากมาย กระเจียวก็มี ไปค่ะ ไปต่อเลยค่ะ นี่ก็ว่านอีกเหมือนกัน อีกร้านหนึ่ง กล้วยไม้ เราจะมา ดูว่า ราคา ของ แคคตัสของเราเนี่ยจะยังเป็นราคาของเมื่อวานอยู่ไหม โอ้นี่ก็เป็น ไม้หัวเหมือนกันค่ะ มากันแบบเข่งอ๋อสมุนไพรค่ะอันนี้ มากันเป็นเข่งๆอย่างนี้เลย ไปค่ะ ไปต่อค่ะ ราคายังเท่าเดิมนะคะ ยังไม่เปลี่ยนแปลง ก็คงจะเป็นราคานี้ตลอดแหละนกว่า แต่อย่างที่นกบอกคือแต่ละร้าน ราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับคนขายเลยค่ะ ราคาขึ้นอยู่กับคนขาย ของแต่งสวนก็มีนะคะ อย่างเช่นหินเล็กๆ แคคตัส อินโนด่างสวยมากเลย แต่ก็น่าจะแพงค่ะ ไปต่อค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ร้านค้ายังคงเดิมอยู่ ยังไม่ไปไหนกันนะคะ จริงๆก็มาเดินได้ ทั้งช่วงกลางคืนแล้วก็ช่วงเช้า แต่ถ้าเป็นเมื่อคืนนกคิดว่าน่าจะมีของให้เลือกเยอะกว่า หรือไม่ก็สดกว่าใหม่กว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้นิ้วทอง นิ้วนาค นิ้วเงินนะคะ 10 ต้น ไม่ใช่ ต้นละ10 บาท อันนี้ โลละ100ไปต่อค่ะ คนไม่เยอะเท่าเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนคนจะเยอะ นี่มีตุ๊กตาประดับ ต้นเล็กๆ ขายตัวเท่าไหร่อะคะ
20ค่ะ
20
ข้างบน35
ตุ๊กตาประดับ กระถางเมื่อกี้ 20 บาทก็น่ารักดี แต่ว่า มัน 20 บาทเนาะ อันนี้เท่าไหร่อะคะ เท่าไหร่คะ 200ค่ะ อันนี้เป็นร้านขายพวกอุปกรณ์พวกผสม ดินปลูกนะคะ มีปุ๋ยมี แบบมีขุยมะพร้าวกับมะพร้าวมีทุกอย่างเลย ฝั่งนี้ก็จะมีเพอร์ไลท์ ขายถุงละ50 บาท น่าจะ1 ลิตร ไปเรื่อยๆค่ะ ก็กล้องอาจจะไม่นิ่งนิดนึงนะคะ เพราะว่า <laughs> นอนดึกค่ะ กว่าจะออกจากตลาดนี้ได้เมื่อคืนก็ใช้เวลาอยู่ พอสมควร กับ ที่พักดึกเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะคะ ไปค่ะ ไปต่อนะคะ คือ เมื่อกี้มัว แต่หลบ ตบ รถอยู่ เมื่อกี้เห็นแบบ กลีบกุหลาบ กระถางละ200เหรอคะ ใหญ่มากเลยอ่ะ กระถางละ200เป็นไม้อวบน้ำเหมือนกันนะคะ กระถางละ200ถือว่าถูกนะคุ้ม ค่ะ นกมีอยู่ ประมาณหนึ่งละ ยังเหมือนเดิมนะคะ ร้านยังอยู่เท่าเดิม แต่คนจะน้อยลง เพราะว่า เดาว่ามันน่าจะแดดร้อนอ่ะ คนมันไม่ค่อยมา
ทำนาเอง เอาน้องมาด้วย เอาน้องมาด้วย
สวยงาม โอเค เดี๋ยวนกขอจบคลิปนี้กับดอก โลบิเวียละกันนะคะ เดี๋ยวพาไปแพนดูใกล้ โลบิเวีย อันนี้อยู่ที่120 120มีเยอะ หลายสีมากนะคะ โอเค งั้นขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครได้ผ่านเข้ามาในกรุงเทพนะคะ ก็มาเดินดูได้นะคะ ตลาดจตุจักรต้นไม้นะคะ มีตั้งแต่เย็นวันอังคารนะคะ จนถึงน่าจะกลางวันของวันพุธนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ